สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะ ก็ mini review เหมือนเดิมนะครับ เกี่ยวกับหนังเหมือนเดิมนะฮะวันนี้จริงๆวันนี้จะมารีวิวหนังเก่าอีกแล้วละฮะแต่เดี๋ยวสัญญาว่ารอบหน้าถ้าเป็นไปได้จะมารีวิวหนังใหม่เนาะเพื่อเพื่อให้ทันท่วงทีของโลนะครับ โอเค วันนี้เป็นเรื่อง Terminator Genisys Terminator Genisys เป็นภาคนับว่าเป็นภาคที่ ห้า แล้วนะครับของแฟรนไชส์ Terminator นะก็เป็นผลงานกำกับของอลันเทเลอร์ก็ไม่คุ้นหูไม่เป็นไรเพราะผมก็ไม่รู้จัก แต่ผลงานที่เป็นหนังใหญ่ของแกเนี่ยเรื่องที่เรียกได้ว่าเรื่องที่น่าจะผ่านตามากก็จะเป็น Thor The Dark World นะครับผมแต่อลันเทเลอร์เนี่ยปกติแกจะเป็น director พวกหนังซีรีส์นะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวจะมาเจาะลึกของหนังเรื่องนี้กัน ก็ถ้านับมาจริงๆนะครับภาคนี้จะมีเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างเขาเรียกว่าสับสนมากกว่าภาคอื่นนะครับคือจริงๆแฟรนไชส์ Terminator มันเป็นแฟรนไชส์ที่ไม่มีความซับซ้อนเรื่องบทมากอยู่แล้ว แต่มันเล่นเล่นของเล่นเรื่องของ time travel นะ แต่มันจะไม่ได้เป็น time travel เป็นหลัก มันจะเน้น action เป็นหลัก โดยภาคนี้ครับก็จะเปลี่ยนแปลงไทม์ไลน์ทั้งหมดนะครับ ก็จะอิงจะอิงจากภาคหนึ่ง กับภาคสองนะครับภาคหนึ่งภาคสองเป็นหลักนะครับเอาเอาจริงๆแล้วเนี่ยซีรีส์นี้เนี่ยภาคสามภาคสี่อ่ะเหมือนกับว่าเขาตัดหางปล่อยวัดเขาไม่นับกันนะนะเขาจะนับแค่หนึ่งกับสองเป็นหลักนะครับแต่ถ้าเกิดให้ให้เรียงกันจริงๆอ่ะจะมีห้าภาค ซึ่งภาคนี้ผมภาคนี้จะคล้ายๆ เหมือนเป็นการกึ่งรีเมคแล้วก็เป็นกึ่งภาคต่อนะครับไหนๆเราก็พูดถึงแฟรนไชส์ Terminator สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือกิมมิคของซีรีส์นี้นะครับก็คือหุ่นยนต์รุ่น ที แปดร้อย หรือ Arnold Schwarzenegger ของเรานั่นเองนะครับมาในภาคนี้บอกได้เลยว่า character แกจะไม่ได้แอคชั่นเหมือนเดิมแล้วล่ะจะไม่แอคชั่นหวือหวาเหมือนเดิมจะไม่ได้เย็นชาเหมือนเดิมอะไรเงี้ยนะครับแต่จะมีความเป็นเขาเรียกว่ามีมีความเป็นพ่อ มีความเป็นผู้ปกครองมากขึ้น มีความอบอุ่นนะครับก็ก็ต้องยอมรับกันแหละว่าแกแก่แล้วถูกไหมแกแก่แล้วแกจะไปแอคชั่นเหมือนเดิมมันก็ไม่ได้ถูกไหมฮะแกก็เลยภาคนี้ก็เลยใส่ใส่ให้แกเนี่ยเป็นคนแบบเหมือนเหมือนเหมือนเป็นพ่อเหมือนเป็นพ่อของซาร่าคอนเนอร์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ character เปลี่ยนก็สำหรับใครที่อยากไปดูอาร์โนแอคชั่นก็มีมีในระดับหนึ่งแต่อาจจะไม่เยอะเหมือนกับภาคก่อนๆนะครับอันนี้ทำใจไว้ก่อนเนาะคนต่อมาคือเอมิลี่คลาร์กที่รับบทเป็นซาร่าคอนเนอร์คนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็ถ้าใครที่ติดตามแฟรนไชส์นี้เนี่ยจะรู้ว่าซาร่าคอนเนอร์เป็นตัวเด่นของฝั่งแฟรนไชส์นี้ใช่ไหมฮะนักแสดงคนเก่าผมไม่ทราบชื่อเหมือนว่าชื่ออะไรเนาะแต่ตัวเอมิลี่คลาร์กเองที่มารับบทซาร่าคอนเนอร์เนี่ยในความรู้สึกผมนะหลังจากที่ดูจบผมรู้สึกว่า โอเคเฉยๆแต่ไม่ได้ขนาดที่บอกว่าอุ้ยมาแทนกันได้ไม่ไม่ขนาดนั้นนะครับผมรู้สึกว่าซาร่าคอนเนอร์ที่เป็นนักแสดงภาคแรกอะ ผมรู้สึกว่าคนนั้นเนี่ยเขามีมีมี feel แบบเป็นผู้หญิงแกร่งใช่ไหมเป็นผู้หญิงเก่ง ผู้หญิงแบบเป็นผู้นำแต่กับซาร่าคอนเนอร์คนใหม่หรือเอมิลี่คลาร์กเนี่ยจะมี เรียกว่าหน้าตาเธอน่ารักไงน่ารักแล้วด้วยหุ่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ดูแบบเซ็กซี่นิดนิดโลลินิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถ้าถามว่าขัดขัดอะไรไม่กับการดูก็เฉยๆไม่ได้อะไรมากนะฮะเพราะว่าภาคนี้มันเปลี่ยนไทม์ไลน์หมดแล้วไงมันเปลี่ยนอะไรหลายอย่างหมดเลยคือเอาง่ายๆถ้าดูภาคนี้โละ ลบทฤษฎีเก่าของซีรีส์นี้ออกไปในระดับหนึ่งคือเขาจะอิงอิงแก่นหลัก แต่พวก ไทม์ไลน์แปลกๆแล้วไม่แน่ก็จะไม่นับอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ต่อมาที่จอห์นคอนเนอร์ที่รับบทโดยเจสันคลาร์กงงไหมถ้าไม่นามสกุลเดียวกัน ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ ถามว่าตัวละครตัวนี้มี Impact ต่อแฟรนไชส์นี้ไหมมีเป็นตัวละครที่มี Impact มีมีแรงผลักดัน คือมีแรงผลักดันให้ทุกเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในแฟรนไชส์นี้สูง แต่ในขณะเดียวกัน การที่เราเปลี่ยนการที่ตัวละครเนี้ยเปลี่ยนนักแสดงในทุกๆภาค ผมรู้สึกว่าเฉยๆผมรับได้เพราะเพราะอย่างที่ทราบกันดีคือแฟรนไชส์เนี้ยเวลาเราดูในทุกๆ ครั้ง เราก็จะเห็นจอห์นคอนเนอร์ในอายุที่ไม่ได้เท่ากันอยู่แล้วถูกไหมฮะภาคหนึ่งก็อยู่ในท้องยังไม่เกิด ภาคสองก็เป็นเด็กวัยรุ่น ภาคสามก็เป็นเด็กขบเพาะที่อายุแบบวัยทำงาน ภาคสี่ก็เป็นผู้นำมาในภาคนี้ก็เป็นวัยแก่ คือแต่ละวัยอะแต่ละช่วงของอายุของจอห์นคอนเนอร์ที่โผล่มาในหนังเนี่ยมันค่อนข้างจะแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับผมก็เลยไม่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้มากเท่าไหร่นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือการแสดงของเจสันคลาร์กก็น่าเชื่อถือได้เจสันคลาร์กเคยแสดงเรื่องไหนบ้างก็หลักๆหลักๆเลยก็จะมี Lawless นะครับที่แสดงคู่กับทอมฮาร์ดี้กายเพียสไชอาลาบัฟแล้วก็เรื่องล่าสุดเลยก็คือ The Rise of the Apes นะครับผมที่แกแสดงเป็นไอ้มัลคอมมาแหละที่สื่อสารกับไอ้ตัวซีซ่าแหละนะฮะก็เลยเด่นขึ้นมาผมเลยไม่ห่วงเรื่องการแสดงของตาคนนี้เท่าไหร่นะครับก็ไม่ตะขิดตะขวงอะไรนะครับคือคนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้คือในแฟรนไชส์เนี่ย งงว่าใครคายลีสนั่นเองนะครับคายลีสถ้าวัดกันตามไทม์ไลน์เลยเป็นพ่อของจอห์นคอนเนอร์นะครับแต่เป็นตัวละครเนี้ยจะปรากฏมาแค่ภาคหนึ่งกับภาคสี่แค่นั้นเองแต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าไคลีสโดยนักแสดงคนนี้ ด้วยบทที่ส่งมาอย่างเงี้ยผมรู้สึกไม่ไม่โอเคแล้วผมรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับก็วัดได้จากอะไรวัดได้จากใน dialogue ในหนังอยู่แล้ว dialogue ในหนังเนี่ย มันค่อนข้างจะเหมือนกับว่าเหมือนเหมือนจะผลักดันให้ไอ้คายลิสคนเนี้ยแม่งแม่งไม่ต้องอยู่ในเรื่องก็ได้อะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าวัดกันจริงๆไคลิสเป็นตัวละครเด่นตัวหนึ่งในในแฟรนไชส์นี้นะโอเคให้จำไว้เนาะแล้วก็มีคนหนึ่งคนนี้นี่รู้สึกรู้สึกโกรธมาก โกรธที่แบบว่าเอามาทำไมเอามาแล้วขยี้ไม่สุดเอามาไม่สุด เจ เค Simmons ครับ เจ เค Simmons คุ้นชื่อไหมอาจจะไม่คุ้นแต่ถ้าผมบอกว่าเขาได้เคยแสดงเรื่อง Spider-Man ของแซมไรมี่นะฮะอาจจะคุ้นหรือคนที่แสดงเป็นอาจารย์ในเรื่อง Whiplash คนนี้เนี่ยผมว่าการที่เขาเอาคนนี้มาแสดงเนี่ยเขาเอามาแสดงเป็นแค่ตัวประกอบ ถูกไหมแต่ผมรู้สึกว่าคุณสามารถขยี้ตัวละครนี้ได้หรือถ้าไม่ขยี้คุณก็ไม่ควรเอาตัวละครนี้เข้ามาใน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 เรื่องนี้เลยนี่คือความคิดเห็นส่วนตัวนะผมรู้สึกว่า เอามาแล้วเอามาเป็นตัวงั่งๆอะไรเงี้ยเอามาทำไม จบเรื่องตัวละครมาต่อกันที่เนื้อเรื่องกันดีกว่าเนื้อเรื่องของภาคนี้อย่างที่บอกไปตอนต้นครับว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงไทม์ไลน์ของแฟรนไชส์นี้ทั้งหมด สิ่งที่ไม่เปลี่ยนคือแกนหลักนั่นก็คือการส่งหุ่นยนต์เพื่อไปปกป้องซาร่าคอนเนอร์นะครับแต่จากภาคนี้เปลี่ยนจากปกป้องกลายเป็นไคลิสกับซาร่าคอนเนอร์และก็หุ่น ที แปดร้อย หรือว่าป๋าอาโนของเราเนี่ยต้องช่วยกันหยุดยั้งสกายเน็ตนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงไทม์ไลน์นี่คือไทม์ไลน์โดยคร่าวๆที่ไม่ได้ผ่านการ spoil นะแต่อยากจะบอกว่าเนื้อเรื่องภาคนี้เรียกว่ามัน มัน มันดีนะผมรู้สึกว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่โอเคเพียงแต่เขาไม่เล่าให้กระชับแต่เขากลับเล่าในตลอดทั้งหนังคือถ้าคุณดูหนังเรื่องนี้ คุณจะพอเห็น pattern ดูออกแล้วล่ะว่าอ่ะ pattern ปุ๊บก็แกะอธิบาย timeline action อธิบาย timeline action อธิบาย timeline action เนี่ยมันจะสลับสลับอย่างเงี้ยไปมาในเรื่องนะครับก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคุณทำไมคุณไม่หาจังหวะเล่าให้มันกระชับไปเลยทีเดียวแล้วไปใส่ใจด้านแอคชั่นเลยถูกไหมฮะโดยส่วนตัวความรู้สึกผมนะการที่คุณออกตัวมาแล้วว่าคุณเป็นแฟรนไชส์หนังแอคชั่นอ่ะคุณก็ควรจะมีเนื้อคือมีเนื้อเรื่องได้แต่ควรจะเล่าให้มันกระชับเพราะคนดูเขามาดูอะไรเขามาดูแอคชั่นถูกไหมเขาไม่ได้มาดูเนื้อเรื่องถ้าให้เปรียบว่าเรื่องไหนที่เนื้อเรื่องดีแล้วฉากแอคชั่นดีด้วยก็คงจะเป็น Edge of Tomorrow นะครับผมแต่สำหรับเรื่อง Terminator Genisys ผมไม่ได้บอกว่าเนื้อเรื่องไม่ดีนะเนื้อเรื่องโอเคเพียงแต่ เขาเลือกที่จะเล่าเล่ามันเล่ามันในทุกๆซีนเล่ามันสลับกับฉากแอคชั่นนึกภาพออกไหมฮะคือพอพอเล่าปุ๊บก็จะเข้าถึงฉากแอคชั่นเล่าปุ๊บถึงฉากแอคชั่นแทนที่จะเป็นแอคชั่น non-stop แต่ทีนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจากที่ผมไปศึกษาข้อมูลของผู้กำกับอลันเทเลอร์มาคือแกเป็นผู้กำกับซีรีส์มาก่อนเช่น Sex and the City The Sopranos Boardwalk Empire หรือแม้แต่ Game of Thrones ในบางในบางตอนนะครับผมเลยรู้สึกว่าอาจจะเป็นสไตล์ของผู้กำกับคนนี้ที่จะชอบเล่าเรื่องใส่ใจด้านการเล่าเรื่องไม่สนความกระชับแต่จะสนจะสนสนให้เนื้อเรื่องมันโอเคที่สุดอ่ะผมอ่ะอันนี้ก็ถ้านับว่ามันข้อยกเว้นได้ถ้าถ้านับในกรณีที่เรารู้จักผู้กำกับก็ตัดได้แต่ถ้าถ้าในกรณีของคนที่มาดูหนังเพิ่งมาดูหนังอ่ะผมว่าไม่โอเคไม่โอเคมากๆเพราะหนังแอคชั่นเนี่ยมันอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นย้ำเสมอในในคลิปนี้นะครับว่าหนังแอคชั่นควรจะมีวิธีการเล่าเรื่องที่กระชับกว่านี้ หรือไม่งั้นก็เล่าให้มันเท่ให้มัน cool ไปเลยนะครับโดยรวม Terminator Genisys ถือว่าทำออกมาได้โอเคนะครับอย่างน้อยก็โอเคกว่าภาคสามกับภาคสี่นะฮะเพียงแต่ขาดความกระชับในการเล่าเรื่อง นะครับคือคือโอเคถ้าถ้าเราดูแค่ฉากแอคชั่นมันอะมันโอเคนะมันเป็นหนังแอคชั่นที่โอเคมันมันเป็น Terminator คือมีฉากแอคชั่นระหว่างคนกับหุ่นยนต์มาตลอดทั้งเรื่องหรือว่ามีพวกไฮเทคอะไรต่างๆนานานะครับเป็นหนังแนว slasher ด้วยนิดนึงแต่มันสอบตกด้านการเล่าเรื่องให้กระชับหรือว่าเอาง่ายๆนะมันสอบมันสอบตกในเรื่องของอันทำให้เราติดตามเนื้อเรื่องนะครับคือพอผมดูเรื่องนี้จบผมรู้สึกว่าเนื้อเรื่องดีแต่ การนำเสนอด้านเนื้อเรื่องไม่ดีดีแค่แอคชั่นนี่คือความรู้สึกผมนะครับอ่ะมาให้คะแนนเลยส่วนตัวผมให้คะแนนภาคนี้ที่ เจ็ดจุดห้า นะครับเป็นหนังที่เอาตรงๆเลยแล้วกันถ้าดูเนื้อเรื่องอาจจะตะขิดตะขวงหน่อยก็จะเปลี่ยนคะแนนจาก เจ็ดจุดห้า เป็น ห้าถึงสี่ ก็อย่าว่ากันเนาะนี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับแต่ถ้าเกิดดูเอาเอาแอคชั่นเนี่ยผมให้แปดคือที่ให้ไม่ที่ไม่ให้เต็มเนี่ยเพราะหนังแอคชั่นในปัจจุบันเนี่ยมีฉากที่อลังการหรือว่าเท่เวอร์วังมากกว่านี้นะครับ เอาง่ายๆลองเปรียบเทียบ A-Team ดู A-Team เป็นหนังแอคชั่นที่ผมรู้สึกว่า ดีที่สุดตลอดชีวิตผมที่เคยดูหนังแอคชั่นนะนะนะครับอ่ะนี่ก็คือ mini review Terminator Genisys นะครับก็ถ้าชอบหรือไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์ได้กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับก็เรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับโอเคเออเดี๋ยวขอบอกอีกนิดนึงเดี๋ยวมีรีวิวหนังที่เป็นแบบใหญ่ๆนั่งกันสามคนนะครับยังไงก็ขอฝากติดตามด้วยแล้วกันเนาะเดี๋ยวเทปนี้ก็ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ
Buy, use, break, fix, trash, change, melt, upgrade, short.